สวัสดีครับ เขาให้อัดคลิป เหมือนอำลาจริงๆแล้วก็ไม่อยากอำลาหรอกเนาะ ชื่อก็ รู้กันว่าชื่ออะไรเนาะนายบุญโรจน์ศรีนอก ตำแหน่งครั้งแรกมาบรรจุที่นี่แหละไม่ได้ไปไหน อยู่โรงพยาบาลดอนตาลครั้งแรก มาบรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2537 30 ปีแล้ว ก็ ไม่ได้ไปไหน บรรจุครั้งแรกที่นี่ สุดท้าย เกษียณอายุราชการก็ที่นี่เหมือนกัน น่าจะเป็นพ่อบ้าน อันดับต้นๆของประเทศไทยที่อายุราชการน่าจะนานที่สุดแล้ว30 ปี 15 วัน เกือบ 30,000 วันนะครับถ้านับเป็นวัน ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกับพวกเรามาเยอะตั้งแต่สมัยแรกๆก็มีตึกอยู่ หลังเดียวเป็นโรงพยาบาลขนาด10 เตียง ก็ลำบากนะสมัยนั้นเดี๋ยวนี้ยุคสมัยเปลี่ยนไปตึก อาคาร บริการต่างๆก็เพิ่มมากขึ้น นะครับ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกับพวกเรามาตั้งแต่ตอนนี้ รุ่นเพื่อนเป็นรุ่น ลูกรุ่นหลานไปแล้ว <laughs> ก็ อยากจะ ไม่รู้จะกล่าวคำอะไรดีก็ ขอพักก่อนนะครับ2 ปี ที่เหลือก็อยากไปทำอะไรที่ในสิ่งที่ตัวเอง รัก เพราะว่า2 ปีที่เหลือก่อนจะถึงอายุ60ก็ควรคงจะตั้งหลักได้ในบั้นปลายชีวิต ร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่2 ปีที่เหลือก็ลองเดินเดินต่อไปว่าจะเป็นยังไง ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้บังคับบัญชานะครับ ผู้ร่วมงานทุกคนนะครับ ที่ปฏิบัติงานด้วยกันมาโดยตลอด ด้วยความรัก ความสามัคคีความห่วงใยต่อกันและกัน สุดท้ายก็ ต้องขอกล่าวคำอำลาจากใจครับ ขอให้พวกเราเจริญงอกงามด้วยคุณงามความดี ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความรู้ความสามารถ รักองค์กร สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับองค์กรของเราหน่วยงานของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับต้องขออำลาไว้นะตรงนี้ขอบคุณครับ